เขาใส่อย่างนี้เขาหนีบกัน
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ
ก็หนีบกันอย่างนี้ไง ไม่เห็นไม่เคยเดินเอกสารบ่
ไม่ไม่
อ่าถือไว้เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ถือไว้ เออ เอาหนึ่งสองเอ้ย ท่านสบทำไมกางเกงขาดเข่าไปโดนจับ ไปวิ่งหนีไก่ตีไปตีไก่ตำรวจไล่มาหรือไงเนี่ย
เพิ่นคือแต่งตัวหล่อกว่าเก่าแท้
เขาชอบเขาชอบ
ฮะ
ให้ใส่แบบนี้
บอ
อืม
แต่รองเท้า
โอ้ ยกางเกงนะเสื้อขนาดวะ
พี่วุฒิรองเท้าซื้อมาเต็มบ้านเลยไม่ใส่
นึกถึงสมัยไปวิ่งดินสมัยก่อนเนาะ
ขโมยไปตบเด็กวัยรุ่นแถวไหนมา
เฮ้ย คนตัวดำลงมา ตัวขาว เอาตัวขาวมาโชว์หน่อยสิ แต่ก่อนเป็นคนตัวดำทุกวันนี้เป็นคนตัวขาวแล้ว
ไปชนอะไร ไปตำหยังนี่ ไปชนอะไรนี่
หิน
รถเขาสมบุกสมบัน
อุ้ยทุกอย่างแหละ
เห็นกระเด็นใส่หรือเปล่า
คุณนินสวัสดีค่ะ เอ
เข้ายันบ่อ
อ
สวยไหมเลขสวยไหม
กินข้าวไหม สวยอยู่
ถ้าเกิดให้พี่วุฒิดูตั้งแต่แรกอ่ะ คงจะโดนหวยกินไปตั้งหลายบาทด้วยเนี่ย
อืมกินเลยเลยเหรอ
อ๋อ ซื้ออยู่ติ
เมื่อกี้ออกอะไรนะ หนึ่งศูนย์บอก
สิบกับสิบแปด
หกหนึ่งแปดล่างหนึ่งศูนย์
ไปกินข้าวไหมไป
ไป
กินด้วยกันตรงนี้
เออเออไปไปเลี้ยงเลี้ยง
อะไรเราเนี่ยหุ่นนี่แบบ
คุณนินเลี้ยง
ใครเลี้ยง
มันเดี๋ยวก็บวมเดี๋ยวก็
นู่นไง
เออตบมือ
เอาทะเบียนมาส่งถึงที่ไหม
ก็เป่าลม ก็เลยเริ่มพอง
อ้าวแต่ทางใน แต่ทางนี้คือแจ้งแถบอยู่พู้นคือมืด
เออ มีน้องบอกทำไมพองขึ้น
เด้อ
อยากมีอยู่
ที่เต็มท้อง
กินเต็มที่ กินเต็มที่
เธอกล้องฉันมันคือแจ้งแท้
เออ
เบิ่ง คุณนินขาวมากเลยอยู่ในกล้อง
ปาปาไปกินข้าว
ไปไปกินข้าวกัน
ฉลองทะเบียนใหม่
ในกล้องนะ
แล้วไอ้นั่นน่ะอินวอย
ไม่อันนี้มันปรับแสงให้ไง
แสงมันนั่นให้
ทำให้มันเสร็จทีเดียวเลย
บอก
เออ อย่าไปยึกยักให้มันเสร็จไปเลย เนี่ยได้มาก็ภูมิใจเป็นชื่อตัวเอง
ทำไมต้องเป็นสีทำไมต้องเป็นสีเหลือง
ต้องมาโอนเข้าสุรินทร์อีกเลย
เอ้าก็มันเป็นจังหวัดนู้นไง แล้วเราเป็นชื่อเรา
สระบุรีอยู่ เราต้องเอาไปเปลี่ยนไป
ต้องไปโอน
คือพี่วุฒิไม่ต้องโอน
ย้าย
พี่
หึ
พี่ต่อภาษีไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าพี่จะขายพี่ก็แค่เอาสำเนาบัตร
และเลข และเลขสิบสี่คืออะไร
ไม่รู้
สำเนาบัตรแล้วก็เซ็นใบมอบอำนาจไปนะ
งวดหน้านั่นแหละ
เวลาขายลูกค้าก็ไปอย่างนั้นเลย
สิบสี่
ก็น่า
โอ้แล้ว
ใช่
ไม่ต้องไปเสียค่าโอนให้เป็นเป็นหมื่นสองหมื่นไม่ต้องเสีย
วันนี้อะไรสิบอ่ะ
ไม่ต้องเสียเนาะ
เพราะว่ามันงวดนี้มันมา
เลขสิบสี่
เราก็เราแค่
หนึ่ง
คืออะไร
ต่อภาษีเอา
เลขสิบสี่คืออะไร
ต่อภาษี มันเป็นของรหัสของรถบรรทุกสิบสี่น่ะหนึ่งสี่
โอ้ตอนนี้มันเจ็ดสองแล้วเนาะ
ทุกคันก็ไม่หนึ่งสี่
ฮะ
นั่นอ๋อเหรอ
นะ
โอ้ป้ายเหลืองป้ายเหลือง
มันมันของจังหวัดไง
ป้ายเหลือง
อ่าของจังหวัดหรือเปล่า
ไฟเหลือง
เนี่ย คุณ
แล้วเจ็ดสองอ่ะ
ตัวนี้ของ
เจ็ดสองคือเลขนำหน้าของรถบรรทุกนี่แหละ
ประเภทอะ
ประเภท
ประเภท
นี่นี่นี่
ป้ายเหลืองไง ถ้าถ้าเป็นป้ายขาวมันแปดแปดสาม
นี่ หนึ่งสี่บางคันก็สามสามนี่ คันนั้นผมเห็นสามสามนะคันนั้นสามสาม
ทำไมอ่ะทำไมมันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน มันเป็นเพราะของจังหวัดหรือเปล่า
ไม่ มันเป็นของรหัสรถบ่
เนี่ย อันนั้นสามสามศรีสะเกษอันนี้หนึ่งสี่ของสระบุรีหรือเปล่า
ใช่
เออ คือพี่ไม่ต้องไปโอน
ไม่ผ่าน คุณต้องมีความรู้มากกว่านี้
เอาลอง เอาลองตอบมาเอา
อืม
ก็ไม่ใช่สายรถบรรทุกค่ะ
เหรอ
อืม
เอางั้นเอารถยนต์ก็ได้
กวนมากเลย เอารถเอารถเก๋งเอา
ไม่ใช่สายรถเก๋ง
คุณดันจริงๆเราไปกินข้าวปะ
เย้
นี่เลี้ยง คนชวนก็ต้องเลี้ยงตัว
รถนายไม่ได้กินข้าวเลย
ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อเช้า
โอ้ย
อืม
มั่วแล้ว
กินแต่ขนมข้าวไม่ได้กินเราเต็มรถ
ไปดูข้างในอะไรเต็มรถอยู่
เออเต็มซุ้มรถเลย
ตอนแรกอะผมจะไปนอนสารคามแหละ
จะไปนอนทำไม
อ๋อ
เอ้าแล้วก็ไปเอาทะเบียนนี่แหละ
หนูก็เลยบอ
อ๋อ
เมื่อคืน
กว่า โทรหาพี่ท็อปก่อนไหมเดี๋ยวเผื่อเขาไม่อยู่นั่นแหละก็เลยได้โทร
เอ้า เนี่ย เมื่อคืนยังคุยอยู่เลย
เออ
ก็เมื่อคืนนั่งกินในซอยจุก็ยังคุยอยู่โอ้กินด่วนเนี่ยให้มาเอาทะเบียนก็ไม่มา
เออ ใช่ใช่
คุยยังคุยอยู่
ยังบ่นหาอยู่นะพี่เนาะ
โอ้ยไม่มาแล้ว
ผมเลยเตรียมเสื้อผ้าจะไปหน่อยนะเพื่อดูอะเสื้อผ้าเต็ม
ไปนอนกับผมไหมล่ะ ไปเอารถออกจากอู่เอ็มจีระเบิดไปด้วยกันไหมไปลองขับดูสักคลิปไหม ไปออกปุ๊บแล้วไปเข้าอู่พี่เล็กบางแพ
คุณนินปิดเทอมแล้วบ่
ไปไปหาพี่เล็กแล้วก็ไป
ไปได้สบาย
ไปไหม
หา
ไป
พี่ยุทธไปสามที่เลย
โอ้ย
เออ
เฮ้ย
แล้วก็จะพาไปรีวิวรถพ่วงที่
ทำไมทำหน้าแบบนั้น
ไปเยอะจัง
ใส่เครื่อง 6HK
ฮะ
เกียร์อีตัน
โอ้น่าไป
ของเสียเกลเล็ก
ที่ไหน
ก็ราชบุรีที่เดียวกันเลย
ราชบุรีมีทะเลไหม
มี
ไปการ
เดี๋ยวกลับไปเอาชุดว่ายน้ำก่อน
ไปการบุรี
แล้วพาไปการ
เรากลับไปเอาช่วยนะ
ไปเอาชุดว่ายน้ำก่อน
ไปการไปการ
การบุรีวรรณการชนะ
การไปการ
เตรียมเสื้อผ้ามาไปได้หมด
เพราะว่าเขตตรงนั้นนะมันติดกับบึงกาฬ
ไปซื้อใหม่ก็ได้ถ้าไม่พอ
ไปไปซื้อใหม่เอา
ไปเอาชุดว่ายน้ำมา
เว้ย
เฮ้ยพี่โอ้ย จะใส่อะไร
กล้าใส่หรือเปล่า
เออ
กล้าสิ
ตรงเงี้ยมดากนี่มันจะไม่เป็นดำดำๆบอก
มันเป็นลวดลายแห่งแฟชั่น
เหรอ
ใช่อย่าไปหา
ร่องน้ำเสียเป็นสีดำอีกโอ้ยให้พี่พุทธดูคนเดียวก็พอแล้วยังไม่ค่อยได้ดู
มันเป็นใส่
ไปไปกิน
พระพี่ข้าว
ไปกับผมไหมล่ะ มันจะได้คลิปเยอะอยู่เด้ เพราะว่ามันมีที่ไปหลายที่ไปไปด้วยกัน
ไปบางนาพรุ่งนี้ไปบางนา
มันเราไม่ได้ทัวร์ด้วยกันนานแล้วคนนึงก็ปิดเทอมแล้ว
โอ้น่าไปอยู่
อันนี้คือไปยาวเลย ประมาณสามวันสี่วัน
กลับมาเดือนหน้า
ไม่ไม่เออมันไม่ไม่ไม่กลับเดือนหน้ามันเดือนหน้าแล้วตรงนี้ไป
ไม่ถึง
พระพี่ข้าวก่อน
เออไปกินข้าวแล้วคุยกันครับมาพี่มีให้
กินข้าว มากินร้านเดิมค่ะ ร้านประจำ มีไฮมีนาวันนี้ดีด่วนเลี้ยงค่ะ
แกแอบมาคนเดียว ไม่ใช่คุณนินมาวันนั้น
อันนี้ใครอ่ะ
เอ้าสวัสดีครับ
เดี๋ยวท๊อปแท๊ปสวัสดีครับ
ครับ ครับพี่ ไม่กินข้าวอะครับ
เรากินข้าว
ครับผม ไป วันนั้นดินด่วนเอาไอ้สาวผมสั้นมาสีแดง
แล้วหนูเป็นใคร
ตัวเองก็เป็นเมียใหญ่อันนั้นเมียน้อยทั้งเรื่องก็เมียน้อยนั่นนะ
เขาเจ้าคือปั้นใหญ่แท้อุ๊ยเขาเจ้า
ไม่รู้จักแม่น้องเป็นสองบ่รู้จักไหมอยู่สารคามแม่น้องเป็นสอง
นี่
โอ้ยกระเทยเลยเป็นสอง
โอ๊ยอย่าหัวแรงหลายป๊าดเขาเจ้าคือปั้นใหญ่แท้
แม่
หัวเราะแรงไปหน่อยเขาเหลียวมองดูหน้ามันเขาไม่นั่งขนขนขนเปียกเพราะเราบอกว่าเราจะนั่งเขาก็ให้นั่งนี่แหละนี่อู้มีตบตูดสงสัย
ใจหมดเลย
คันเขี้ยวหมันเขี้ยวแล้วจัดไปแล้วพี่
ไกลอยู่แล้วไม่ใกล้ๆนะ
ตรงนี้เอาเก้าอี้มาด้วย
จะเป็นคนเสิร์ฟน้ำเหรอ เออบรรยากาศนะ
ฮะ
เขารู้หมดแล้ว
ไม่มันของใครของมันไม่เกี่ยวหรอก
เออ
ถึงจะไปบอกว่าเรียนแบบไอ้พวกนี้มันก็ทำเรียนแบบฝรั่งมาเหมือนกัน
ไม่ใช่นี่เขารู้หมดแล้ว เจ๊แอมถ่ายอยู่
ผม สรุปประสงค์ต่อไปนะครับ
เบื้องหลัง
ไม่เป็นความลับแล้ว
เอายะ
โอเคนะครับ
เดี๋ยวเรา
ไหนผมขับก็ได้พี่เก่งกินเลย
จริงดีไหม
สรุปไปไหมนี่
เดี๋ยวหนูกินด้วย
งั้นเต้นเต้นคุณตุ๊กครับนี่
หนูจะได้ไม่ต้องขับรถ
กินนอนอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหนหรอก
สุดสุดสุด
เดี๋ยวขับรถให้ไม่กิน
สรุปจะไปไหมนี่
เนี่ย
คนหนึ่ง
คุณเพลงของ
ไปไหม
ไม่รู้
พี่วงแคสร้องรู้สึกยุคอาจารย์พี่เลี้ยงยากมากนะ
อุ้ยไปเที่ยวเมืองการไหม เมืองการน้ำกำลังใสเลย
คนจะร้องเลย
ยิงยิงบรรยากาศแบบนี้ดี
เห็นไหมการ
ทุกคนเลยใช่ไหม
เอาเมืองการน้ำใสเดี๋ยวไม่เห็นเขาไปบ่
ครับ มันเป็นล่องแพบ่
แล้วมันไม่ค่อยมีแดดด้วยช่วงนี้มันพอดี ไปน้ำป่าไหลหลากเนี่ยดี
สั่งหยังซะแหน่แล้วนี่
แล้วถึงที่ทางข้างสูงมีเพลงไหนที่หรือว่า
กิน KFC
ลาดลี
เพลง
แล้วแหม
เพชรบุรี
เทศกาล
ไม่ค่อยหิวข้าว
ติดเมืองการดิพี่แยกไปไอ้ตัวนี้ไง
การจากสูง
อ๋ออันนั้นไปทางไงเขาวิ่งไก่เงี้ยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะเพิ่ม
แยกไปได้อยู่ใกล้ๆกัน
หน้าคือหวาน
เขาโยก
ครับ
เอราวัณ
บรรยากาศ
ผมว่าผมไปทางนั้นน่ะ รู้สึกว่ากาญจนบุรี
ยังได้ยินเสียง
นครปฐม
เมืองการนี่ไปรถ
เสียงเลย
ราชบุรี
ร้อน
มันอยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ติดกันเลย
แถวๆนั้นเออแถวๆนั้นแหละใกล้ๆกัน
ห่างกันไม่กี่โลเอง
สั่งเลยนะคุณนิน
พนมทวนทางนั้นน่ะ
ครับขอบคุณครับ
เธอสั่งหยังซะแหน่แล้ว
เปซาปลาช่อน
อย่างเดียว
ก็คุณนินก็สั่งเลย
แล้วอะไรอีก
อ๋อดูดูน้ำเขาใส่
ก็สั่งผักพงผักผักก็สั่งไป
นี่อย่างงี้ไม่สั่งบ่เนี่ยนี่อย่างเงี้ย
เอาสั่งแปะซะแล้วไง
ไม่สั่งอะไรบ้างไปซาแล้วอะไรอีก
มีแปซาพี่เก่งสั่งอะไร
สั่งแปะ
อันเนี้ยผมก็เอ็นไก่ทอดสั่ง
เอ็นไก่ทอดตำถั่ว แล้วก็เมื่อกี้ตำถาด
เอาสั่งเลย สั่งเลย
เราสั่งเป็นกับข้าวจานเดียวมาคุณละจานไหมล่ะ แล้วก็กินอันนี้เป็นจานจานกลาง อย่างนั้นดีนะ
เราไปด้านล่างก่อนนิดนึงนะครับ
กะเพรากะเพราห้าจานค่ะ
ทุกท่านด้วย
ไม่ก็แล้วแต่ใครจะสั่งอะไรจานเดียวอ่ะ แต่เราก็กินอันนี้เป็นอาหารจานกลาง
ไม่ไม่ไม่กินข้าวเปล่าดีกว่า
เออข้าวเปล่าก็ไม่ต้องกินกับ
วันนี้ก็มีให้ในงานด้วยนะครับเป็นพี่
กะเพรามันอ้วน
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวสั่งกับข้าวก่อน
ทักทายแล้วกันนะครับ ขอเพลงเข้ามาได้นะครับก็ทุกท่านได้
สำหรับคลิปนี้ก็
รับประทานอาหารอร่อยๆสนใจได้ลิ้มทานกัน
ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแจมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราจะคงผ่านไปนะครับ.